โค้งสุดท้ายแล้วนะคะกับการลงทุนเหลืออีกแค่ 10 กว่าวันเท่านั้นเองนะคะที่จะลงทุนกับ SSF พิเศษที่จะได้สิทธินะคะในการลดหย่อนภาษีเต็มๆ 200,000 นะคะแต่วันนี้เราจะมาคุยกันดีกว่าว่าการลงทุนใน SSF พิเศษนั้นน่าสนใจไหมแล้วก็การลงทุน 10 ปีเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่าวันนี้เรามีพี่เอ๋มาร่วมพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีค่ะ
คนอยากลงทุนนะคะพี่เอ๋แต่ว่าคราวนี้เนี่ยการลงทุนที่ใช้ระยะเวลาในการลงทุนถึง10ปีเนี่ยนะคะพี่เอ๋มันคุ้มค่าหรือเปล่ามีคำถามนี้เข้ามาตลอดเลยเกี่ยวกับการลงทุน SSF นะคะอยากให้พี่เอ๋ช่วยแนะนำในเรื่องของการลงทุนหน่อยอะค่ะ
ค่ะ ถามว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ต้องดูก่อนว่าเป้าหมายจริงๆของเราคืออะไร ถูกไหมคะ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะถ้าใครคิดว่ามีระยะเวลาการลงทุนที่นานกว่า 10 ปี ทำไมจะไม่คุ้มล่ะคะ ในเมื่อได้ลงทุนเหมือนกัน
อืม
แถมได้ลดหย่อนภาษีปีนี้ด้วย ถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดบอกเฮ้ยไม่ได้ ฉันลงทุนแค่ 3 ปี 5 ปีเดี๋ยวขายคืนแล้ว แบบนี้ไม่ต้องมาค่ะ ไม่แนะนำเลย
อะ จริงค่ะก็คือต้องดูก่อนว่าจริงๆแล้วเงินของเราเนี่ยมันสามารถที่จะลงทุนยาวถึง10ปีได้หรือเปล่า
นะคะ ใช่ค่ะ
ถ้า10ปีได้เนี่ยมันคุ้มอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่เอ๋คราวนี้เนี่ยเรื่องของการลงทุนนะคะเขาก็มีคำถามนอกจากเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุน10ปีแล้วการมองในเรื่องของโอกาสและความเสี่ยงอะค่ะพี่เอ๋การลงทุน
ถูกต้อง ค่ะ
SSF เนี่ยมันมีโอกาสหรือว่ามีความเสี่ยงยังไงบ้างอะคะ
ถ้ามองในเรื่องของโอกาส อย่างแรกเลยก็คือระยะเวลาเราต้องมีมากกว่า 10 ปีก่อนใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเวลาลงทุนนะคะ ถ้ายิ่งมีระยะเวลาการลงทุนที่นาน ถือว่าเป็นโอกาสของเราถูกไหมคะ เพราะเราสามารถที่จะเลือกลงทุนได้ว่าจะเป็นสินทรัพย์รูปแบบไหน สินทรัพย์เสี่ยงเราก็สามารถเลือกลงทุนได้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีถ้าเรามีเวลาลงทุนนานขนาดนั้น แต่อีกมุมหนึ่งที่คุณออมถามก็คือในเรื่องของ
ค่ะ ความเสี่ยง
ความเสี่ยงก็แน่นอนอีก ถ้าบอกว่าอุ๊ยแล้วถ้าเกิดว่ามันนาน 10 ปีล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่า แล้วอย่างนี้ไม่มีพี่เอกบอกเลยนะ ไม่มีใครรู้อนาคต รู้แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ตลาดเป็นแบบนี้เราอยากแล้วจะลงทุนหรือเปล่า
อืม
ถ้าอยากจะลงทุนไปอนาคตเป็นยังไงเราก็ต้องดูตรงนั้นค่ะ แต่กองนี้บอกว่าถือครอง 10 ปี
ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเราอยากจะถือ 11 ปี 12 ปี ถือได้ถูกไหม
อา
ถ้าช่วงนั้นตลาดมันตกลงมาเอาทำไงล่ะ ถือต่อได้ไหมล่ะ ถือต่อได้ก็ถือได้ค่ะ มันก็เหมือนกับเป็นระยะเวลาที่เราสามารถถือครองรอต่อไป ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้เงิน ก็เอาไว้ใช้ต่อๆไปตรงนั้นได้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะพี่เอ๋เรื่องของความเสี่ยงมันก็มีอยู่บ้างเรื่องของโอกาสก็มีเช่นกันใช่ไหมคะในเรื่องของการลงทุนแต่กองพิเศษเนี่ยมันจะจำกัดเรื่องของการลงทุนในหุ้น
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือต้องเป็นหุ้นไทยด้วย
ถูกต้องค่ะ
พี่เอ๋มีคำแนะนำตรงนี้ยังไงบ้างสำหรับลงทุนที่เขามองหาโอกาสการลงทุนนะที่เป็นหุ้นไทย
ถ้าใครที่เคยซื้อมาแล้ว ต้องบอกว่ากองนี้เริ่ม IPO ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษาถูกไหมคะใครที่ลงทุนตั้งแต่ช่วงนั้น
ค่ะ
ตอนนี้นั่งยิ้มแล้วนะ พี่เอ๋มองแบบนั้นนะคะ
อา
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทุน ต้องบอกว่าเวลายังเหลือบ้าง จังหวะเวลาตรงนี้ค่ะ แค่สั้นๆ ตัดสินใจให้ดีนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งที่บอกก็คือมันสามารถช่วยเพิ่มโอกาสที่เราจะลดหย่อนได้ด้วย อย่างบางคนนะคะคุณออมลงอาจจะลงทุนไปแล้ว ทั้ง RMF อะไรก็ไม่รู้ เต็มล้นไปแล้ว 500,000 ทำยังไง ปีนี้ LTF ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นจะบอกว่ากองนี้จริงๆแล้วอาจจะออกมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นได้อีกต่างหากเลย 200,000 ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ ไม่ต้องมาคำนวณเงินได้ฉันเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ได้สิทธิ์เต็ม 200,000 ลงได้เลย แถมใครที่เสียภาษีอัตราที่สูง โดยเฉพาะใครเสียบอกว่าหุยฉันเสีย 35% ลง 200,000 ได้ 70,000 กลับมา แต่ถ้าบอกโอ้เราไปไม่ถึงหรอก สมมติว่าแค่ 10% เนาะ ลง 200,000 ก็ได้
อืม
20,000 กลับมาปีนี้เหมือนกันนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะ
อืมค่ะ พี่เอกค่ะก็จะมีอีกคำถามหนึ่งเหมือนกันนะคะในการลงทุนในกองทุน
ค่ะ
SSF พิเศษก็คือเรื่องของลงทุนกองปันผลหรือไม่ปันผลดีอันนี้ก็มีคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ
ว่าจะเลือกแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลือกได้ทั้งสองแบบ เอาจริงๆเลยนะ เพราะว่ากองนี้ต้องบอกว่าลงทุนแล้วต้องถือยาวถึง 10 ปี ใครที่อยากจะได้เหมือนกับ เอ้ย ลงทุนไปแล้ว ฉันอยากได้อะไรกลับมาบ้าง อันนี้ก็บอกว่าแบบมีปันผลก็ช่วยตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดเลือกแบบนั้นนะคะ ต้องเสียภาษีเงินปันผลด้วย
อ๋อค่ะ
ถูกไหมคะ อย่างสมมุติว่าคุณออมลงไป 100,000 บาท สมมุตินะคะ ได้หน่วยมา 10,000 หน่วย ปรากฏว่ากองทุนบอกจ่ายให้หน่วยละ 1 บาทค่ะ ฉันมี 10,000 หน่วยควรจะได้ 10,000 บาท ถูกไหม
ค่ะ
แต่ต้องเสียภาษีด้วย 10% ก็เหลือเท่าไหร่
อ๋อจริงค่ะ
9,000 ก็เหมือนกับได้เงินมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะคะ ถ้าในมุมพี่เอ๋ค่ะมองแล้วว่า 10 ปีแน่ๆ ฉันลงแล้วฉันถือยาวได้ ส่วนตัวคือชอบแบบ รอไปเลย ไม่เอาปันผลนะสำหรับกองแบบนี้ อันนี้แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนมากกว่า
แต่ว่าหลายบลจก็มีให้เลือกกันนะคะมีทั้งแบบปันผลและไม่ปันผล
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งกองทุนบัวหลวงเองก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะก็สามารถเลือกได้นะจริงๆก็ถ้าใครอยากจะได้เงินระหว่างทางแต่ก็ต้องยอมเสียภาษีใช่ไหมคะพี่เอ๋ตรงนี้ก็สามารถเลือกกองที่เป็นปันผลได้นะคะแต่ถ้าใครคิดว่าเราเห็นโอกาสการเติบโตในระยะยาวเนาะ10ปีรอทีเดียวเลยดีกว่าก็ไป
ถูกต้องใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเลย
รอเต็มเม็ดเต็มหน่วยตอนนั้นก็ได้เหมือนกันก็ซื้อกองที่ไม่ต้องจ่ายปันผลไปนะคะต้องขอบคุณพี่เอ๋มากนะคะวันนี้มาพูดครบเลยนะคะเกี่ยวกับการลงทุนใน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
SSF พิเศษค่ะก็เหลืออีกแค่10กว่าวันแล้วนะคะการลงทุนในกองทุน SSF พิเศษนะคะก็ให้สิทธิ์ถึงวันที่30มิถุนายนนี้นะคะก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะให้ครบถ้วนค่ะก็ถ้าสนใจจะลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขานะคะหรือว่าจะใช้ iBanking นะคะก็สามารถเลือกซื้อได้แล้วเหมือนกันนะคะก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆได้นะคะบนโซเชียลมีเดียของกองทุนบัวหลวงค่ะ